ครับผม
เขาบอกว่าเป็นรองไป
หกสิบหกสิบหนึ่งใช่ไหมพี่ตะกี้
ไกลแล้ว ไปไกลมาแล้วเออแล้วก็กลับมานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเกือบพลิกกลับมาด้วย
ครับ ครับ
ยังไงไปเกี่ยววันนี้ไปแพ้ลูกไหน
ก็ ก็ไปไปแพ้ตอนช่วงยกสี่นะครับ แล้วก็เอ่อสูสีอยู่แล้วก็เราไปลงเอวนิดนึงแล้วแล้วก็ขึ้นขึ้นมายกห้าก็เป็นรอง เป็นรองแล้วก็อ่าพอกลางกลางยกเราก็ไล่ไล่ขึ้นมา แต่ว่าไปจบที่ดอกสุดท้ายเมื่อกี้ที่มันมันเอ่อมันไปโยนเข่าแล้วก็คู่คู่ต่อสู้หักล้มทีหนึ่งครับแล้วก็
อืม เออเมื่อเมื่อกี้นี่พี่เข็มคุยกับน้องน้องมันว่าไง
มันมันบอกว่าเอ่อน้องเขาแข็ง <laughs> น้องน้องเขาแข็ง
เออเขาบอกเขาแข็งเออแต่ด้วยกระดูกมวยนี่ทางฝั่งอีสานนี่เพชรสยามนี่ชื่อชั้นอาจจะแข็งกว่าเพชรมาวินกำลังสดขึ้นมาเพชรมาวินนี่ปกติต่อยร้อยสองร้อยห้าวันนี้ขึ้นมาต่อยร้อยแปดถือว่าเป็นไฟต์แรกๆเลยนะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ต่อยใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับไฟเออเป็นไฟแรกครับเป็นไฟแรกร้อยแปด
แต่ว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าเพชรสยามนี่เพชรสยามนี่ชิงมาสองครั้งแล้วเขาเพิ่งได้
ครับอ๋อครับครับ
เขานี่ไปชิงภาคอีสานก็ไม่ได้เขาบอกว่าไฟต์นี้นี่เขาต้องทำให้เต็มที่แต่เขาทำได้แล้วเพชรมาวินนี่เป็นครั้งแรกไหมครั้งแรกไหมน้อง
ครับ ครับครับ
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
ก็ถือว่าไม่เสียหาย
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
ไม่เสียหายไม่เสียหายอ่ะพี่นำศักดิ์ลูกศิษย์คนนี้หน่อยวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้เกือบดีแล้ว
ครับไม่
มาพลาดไปบางอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่มาพลาดในบางอย่าง
ยังไงบ้างพี่กลับไปแก้ไขยังไงกับเพชรมาวิน น้ำหนักร้อยแปดดูใหญ่ไปไหมหรือว่าได้แล้ว
ก็
ที่จริงน้องมันต่อยได้ร้อยสามร้อยสี่
จริงๆมัน
เพราะว่าผมเพราะมองแล้วมุมมองเนี่ยร้อยแปดเนี่ยเพชรมาวินนี่อาจจะความแข็งแกร่งอาจจะน้อยไป
เขาไม่ เขาไม่ต่อย
ใช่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 แล้ววันนี้เราเราเราแพ้แบบความแข็งแกร่งเลย
อ่าเพราะว่าเพชรมาวินบอกว่าเขาแข็งด้วย
ไม่
อืมในมุมมองที่ร้อยแปดหรือว่าต้องลดหรือว่าต้องร้อยแปดแล้วกลับไปเสริมใหม่ดี
ต้องเสริมความแข็งแกร่งหน่อย
ผมว่าแข็งแกร่งนะร้อยแปดก็ทำได้อยู่ก็ต่อยได้อยู่
ใช่ ใช่
แต่ต้องกลับไปเสริมมา
ใช่แต่ต้องเสริมความความความแข็งแกร่งหน่อยรูปร่างก็ก็คือไม่ได้เสียเปรียบเขาแต่ว่า
เอาฝาก คือรูปร่างเนี่ยไม่เสียเปรียบเขาอยู่แล้วแหละสำหรับเจ้าเพชรมาวินเนี่ยแต่คือแรงปะทะ
เนี่ยใช่ ใช่แรงปะทะ
อืมยังไงบ้างพี่ฝากแฟนคลับหน่อยเขาบอกว่าน่าเสียดายเลยวันนี้
น่าเสียดายมากน่าเสียดายมาก
อืมก็ต้องบอก
โอ้ยก ยกห้ากรรมการไม่ทันเกมไปหน่อยนะผมว่า ตอนที่ลงไปนั่งทับอ่ะใช่ไหมอ่ะ
เสียแรง
ใช่ลงไปนั่งทับอย่างนั้นมันแล้วทับเป็นกี่วิอ่ะสิบวิอ่ะ
อืม ก็ถือ
แทนที่ว่าแทนที่ว่ามันมันไม่มีสปิริตอ่ะใช่ไหมอ่ะ
อืม
กรรมการก็น่าจะน่าจะนั่นหน่อย
ก็วันนี้ก็พลาดไปพลาดไป อ่ะมีอีกคนนึงอาจจะไม่ได้ชิงเพชรเก้าล้านพี่ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเจอของแข็งอย่างเจ้าคัมแบ็กยังไงบ้างพี่
ใช่
ฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ ก็ฝากแฟนคลับเชียร์ครับก็เพชรเก้าล้านก็สู้เต็มที่อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ของผม
มาถือว่าวันนี้
นักมวยวันนี้ของผม
ครับ ถือว่าเพชรมาวินนี่เป็นครั้งแรกนะ
ก็ ครับผม
ก็ถือว่าไม่เป็นไร อ่ะเพชรมาวิน
ครับ
วันนี้นี่เกือบดีแล้ว ยังไงบ้างน้อง อยากขอโทษใครบ้าง
ก็ขอโทษเทรนเนอร์ทุกคนแล้วก็ขอโทษในวาระด้วยที่อุตส่าห์ขึ้นมาดูครับแต่ไม่ชนะ
อืม ก็ถือว่าวันนี้นี่น่าเสียดายก็นี่แหละ
ไปแป๊บแต่แป๊บนึง
วันวันนี้ก็ลูกแข็งแกร่งเขาดีกว่านะ อ่ะมีโอกาสค่อยเอามาชิงกันใหม่
ครับ
น้ำหนักไหนดีน้องร้อยแปดหรือว่าจะเล็กกว่านี้ดี ในมุมมองเรา
ถ้าร้อยร้อยหกดีกว่า
ร้อยหกเราดูดีกว่านะเพราะร้อยแปดเราดูแล้วเราใหญ่เราดูสูงใหญ่จริงแต่แรงปะทะเรายังไม่ถึง
ครับ
เอาร้อยหกดีกว่า อืม ก็ถือว่านี่ครับเสียงเพชรมาวินเนี่ยก็ถือว่าเมื่อก่อนอยู่กับพี่เขา
สู้สู้สู้กระดูกก็ไม่ได้
เออกระดูกของเพชรสยามดูดีกว่า
ใช่กระดูกของเขาดีกว่า มวยนี่มันมันมันต่อยไม่กี่ครั้ง
คือเราพูดตามภาษาบ้านๆนะ
อ่าใช่
มวยภาคอีสานนี่กระดูกจะดีกว่ามวยภาคใต้
กระดูกก็ดีกว่าก็ต่อยต่อยเยอะ
เออ
ต่อยเยอะกว่า แต่ว่ามวยที่ใต้ส่วนมากจะเป็นมวยชั่งน้ำหนัก
อ่า
แต่มวยมวยแต่แต่อีสานเขาเขาชั่งน้ำหนักน้อยตอนแรกๆครับ
ภาค อ่า คือภาคอีสานนี่มีงานมีอะไรให้ชกเยอะกว่า
ใช่ใช่ใช่ชกเรื่อยครับ แต่ว่าที่ใต้เนี่ยมัน
อืม ก็ถือว่าไม่เสียหายวันนี้เป็นการชิงแชมป์ครั้งแรกของน้องเขา
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม ส่วนส่วนเจ้าเพชรสยามนี่เคยพลาดแชมป์มาแล้วเมื่อกี้สัมภาษณ์น้องเคยชิงแต่อ่ะมีแชมป์ครับแชมป์แชมป์ร้อยแปดนี้ก็ถือว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพชรสยามยอพัทยาครับผม
นี่ครับเสียงแชมป์ล่าสุดนะ อืมต้องบอกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับเส้นแรกในชีวิตเลยครับผม
ก่อน เส้นแรกในชีวิตก่อนหน้านี้ไปชิงสามสิบโลที่รังสิต
ครับผม
วันนั้นแพ้ไปแพ้ใครยังจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับ
เจอใคร
เจอคิวทองนุ้ยสินเมืองครับ
อ๋อคิวทองต้องบอกว่า ก็เขานี่ก็ระดับแชมป์ของเวทีสยามอ้อมน้อย
ครับผม
อืมวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
แชมป์แรกอาจจะมาช้าไปหน่อย แต่ร้อยแปดก็ยังได้อยู่
โอเคอยู่ครับ
วันนี้ถือว่าลูกไหนที่เรามองว่าเราชนะเจ้าเพชรมาวิน
ก็แข็งแรงกว่าครับ
เออ ก็หลายคนมองว่าเรานี่แข็งแรงกว่ากระดูกมวยเนี่ยจะได้ดีกว่า
ครับผม ครับ
หมดยกไหนน้องเรามั่นใจเราชนะนะ
ก็ตั้งแต่ยกสามยกสี่แล้วครับ
อ่าเราดูวงในเราดูอะไรทุกอย่าง
ครับผม
ดูแข็งแรงกว่า
ครับ
อืม ก็บอกว่าวันนี้ได้ไปร้อยแปดไปแล้ว
ครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้างวันนี้ขอบคุณใครบ้าง
ก็ ขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์เดียนะครับ ที่ประกบคู่มาให้ชกวันนี้ครับได้ชกสองรอบ
อืม สัญญาน่าจะรักษาแชมป์เข็มขัดเก็บนี้ได้นานแค่ไหน
ครับผม ก็จนกว่าจะทำไม่ได้ครับ
น้ำหนักไม่ได้นะอืมเดี๋ยวมีใครมาชิงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อยเนาะ
ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับ วันนี้ทำได้แล้วครับ
เราเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่าฝากชาวสุรินทร์หน่อยค่ายมวยพัทยาเนี่ยติดตามมันเยอะเลย
ก็ ฝากติดตามค่ายมวยจอพัทยาไปเรื่อยๆนะครับ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
ครับผมบอกว่าดาวรุ่งนี่เต็มค่ายเลย มีใครบ้างนอกจากเราแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหลือไฟป่ากับเพชรสยามสองคน
อ่า ต้องบอกว่าสองคนนี้กำลังจะกลับมาเป็นดาวดวงใหม่
ครับ
นี่แหละครับ
กับน้องๆใหม่ ๆ มาสิบคนครับกำลัง
กำลังทำนะอ่ะอาจารย์นะ
กำลังเพาะบ่ม
ครับผมนี่ครับหัวหน้าค่ายจอพัทยาอ่ะอาจารย์วันนี้ลูกศิษย์ทำประสบความสำเร็จแล้ว
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับและดีใจมากเลยครับผมก็
ถือว่าเป็นเส้น
มั่นใจลึกๆก่อนออกมา
ใน ครับ ในค่ายมีเข็มขัดสักเส้นไหมครับ
เออไม่มีครับเวทีมาตรฐานยังไม่มีครับ เส้นนี้คือเส้นแรกของ
เส้นแรกของค่ายนะต้องบอกว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ของค่ายเลยครับ ประสบความสำเร็จ
ในการทำค่ายมวยเนี่ยหัวหน้าค่ายก็ต้องการเข็มขัดลุมพินีและดำเนินนี่แหละ
ครับผมครับ
วันนี้นี่ให้อาจารย์ฝากค่ายมวยหน่อย
ครับผมก็ฝาก FC ทุก ๆ พื้นที่ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ายมวยสระกราวนะครับสระกราวค่ายมวยจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ด้วยนะครับ
อืมค่ายนี้มาต้องบอกว่าแข็งแรงทุกตัว
ครับผม
นี่ครับแข็งครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับต้องบอก.
ขอบคุณครับ